ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ50 นาทีโดยประมาณกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับกับผมจำนงชัยมงคลซ้ายมือผมก็คือท่านอำนวยคลังผาครับอดีตประธานวิปรัฐบาลขวามือท่าน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สมคิดเชื้อคงครับก็อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย นะครับวันนี้เป็นวันที่ 4 พรุ่งนี้ก็เป็นวันสำคัญของพระสงฆ์นิกรชาวไทยนะครับในการที่จะร่วมกันเฉลิมฉลองทั้งประเทศก็คือ5
ครับ
ธันวามหาราชนะครับเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับก็คงต้องถามกันสักนิดหนึ่งเอาไปที่อุบลกันก็แล้วกันปกติทุกปีกับนี่เป็นยังไงบ้างจัดทุกปีใช่ไหม
อ๋ออุบล จัดทุกปีครับจัดทุกปีปีนี้คึกคักหน่อย
ครับ
ที่อุบลคึกคักแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเขาซ้อมปั่นเพื่อพ่อ
ครับ
ก็คึกคักมากท่านเกรียงกันตินันรองหัวหน้าพรรคนำทีม
เนี่ย ฮะ
ครับ
ที่อุบลท่านก็นำทีม
ฮะ
พวกกลุ่มพวกเรา
ครับ
ปั่นซ้อมแล้วก็วันพรุ่งวันนี้ก็มีงานฮะมีงานทำบุญเยอะแล้วก็พรุ่งนี้ด้วยรวมทั้งพรุ่งนี้
อืม ในจังหวัดก็จะเป็นจังหวัดแล้วแต่อำเภอแต่ตำบลหมู่บ้านทุกที่นะตำบล
อำเภอจัดทุกอำเภอ จัดทุกอำเภอนะครับ
ครับ
ครับครับเราไปทางลพบุรีไปครับ
ก็เหมือนจังหวัดลพบุรีก็ทำเช่นกันนะ
โทษครับ
ครับ
ครับทุกอำเภอ
ครับ
นะครับในจังหวัดลพบุรีจะทำวันที่5 ธันวาคมทุกปี
ครับ
นะครับ
แต่จริงๆทุกๆวันที่5หรือว่าวันสำคัญสำคัญเนี่ยนะประสบนิกรชาวไทยก็ล้วนแต่น้อมรับน้อมเคารพทุกปีนะครับก็เป็นสิ่งที่เราควรจะกระทำกันก็ขอเชิญชวนพี่น้องทั้งประเทศด้วยนะครับว่าเราก็ร่วมเฉลิมฉลองนะครับในวันที่5
ก็ทำทุกปี ฮะทำทุกปี ครับ
ธันวามหาราชด้วยนะครับก็ เชิญชวนทุกคนก็แล้วกันเนาะนะครับทางสถานีเราก็คงจะมีรายการอยู่เหมือนกัน
ครับ ก็มีรายการเหมือนกันนะ
นะครับมีรายการเหมือนกันนะครับวันนี้หลายเรื่องที่อยากจะพูดจะคุยเยอะเหลือเกิน บางทีหนึ่งอาทิตย์มันนานไปว่าที่เรามานั่งคุยกันมันหลายเรื่อง
พอดีพอดีพอดี
ครับ
พอดีนะท่านอำนวย
ครับครับพอดี
7 วันเราคุยกันที
ครับ
เมื่อเช้าที่ผมตื่นมาผมชอบดูข่าวตอน6 โมง นะก็มีโอกาสได้ดูข่าวตอนเช้า
ครับ
ประเด็นวันนี้แล้วก็ตามมาตั้งนานอยู่เรื่องหนึ่งน่าสนใจไม่ได้สนใจเราก็สนใจกันมานานแล้วแล้วก็ทางเพื่อไทยเองก็พยายามจะกระตุกหรือกระตุ้นนะเพื่อเกิดการตรวจสอบในกรณีราชภัฏ
ครับ
คือผมดูข่าวเมื่อเช้าเนี่ยเป็นประเด็นที่ คุณ วีระมุสิกพงศ์
อ่าอ่า
พร้อมกับ หลายท่าน ก็ไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลต่อนายกรัฐมนตรีในประเด็นของคุณจตุพร
ครับ
นะตู่กระเต้นนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือกระบวนการที่เขาไปเนี่ยเพื่อจะไปเพียงไปตรวจสอบเรื่องการทุจริตไม่ใช่เรื่องอย่างอื่นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพลตรีสรรเสริญก็ออกมามุมอีกมุมหนึ่ง
ครับ
บอกว่ามันไม่ใช่ การเอาที่ท่านวีระไปยื่นอย่างนี้เนี่ย มันเป็น ไปทางการเมือง คือสองมุมเนี่ยมันพูด คนละมุมกันแต่ในความคิดของผมนะ
ครับ
ผมว่ามันจะมุมอะไรก็แล้วแต่ เอาสาระเป็นหลัก
ถูกต้องฮะ
คือใช่ไหม
คือ อย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านวีระเนี่ยก็ถือว่าเป็นประชาชนคนหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งจะไปยื่นหนังสือร้องเรียนจากภาครัฐนะก็เป็นหน้าที่ของประชาชนคนหนึ่งเพื่อให้สังคมได้รับทราบ
นะฮะ ครับ นะฮะ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของราชภัฏเนี่ยถือว่าเป็น ในขณะนี้รู้สึกเป็นจุดสนใจของพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับดังนั้นการที่ตู่กับเต้นเนี่ย
นะ
นะครับได้ไปดูสถานที่ตรงนั้นมีการ เชิญไปควบคุมตัวไปบันทึกความเข้าใจบันทึกไปถึงว่าต้องบันทึกอะไรสักอย่างไม่ให้มีเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย
นะฮะ นะฮะ ครับ
นะครับผมว่าในเรื่องตรงนี้อยากจะให้เรื่องสิทธิของประชาชน
อืม
คือทุกคนเนี่ยต้องมีสิทธิเท่าเทียมกัน
นะ
นะในการที่จะตรวจสอบการทำงานของภาครัฐ
ครับ
นะครับหรือภาครัฐตรวจสอบภาคประชาชนมันจำเป็น
อืม
นำข้างบนสู่ข้างล่างข้างล่างก็สู่ข้างบนได้
อืม
นะครับถือเรื่องการตรวจสอบเป็นเข้มข้นของในขณะนี้เรื่องราชภัฏถือว่าไม่มีความสนใจทั้งสื่อมวลชนทั้งพี่น้องประชาชนอยากสนใจว่า จะไปจบอย่างไร
อืม
นะครับ
ครับก็มุมหนึ่งที่ท่านวีระไปยื่นหนังสือก็หมายความว่าเรื่องของ เสรีภาพหรือว่าความเป็นมนุษย์ในมุมของ การเข้าไปจับ
ครับ
ท่านวีระในข่าวก็บอกท่านก็บอกว่าท่านนายกคงท่านคงไม่ได้เป็นคนสั่งหรอก แต่ก็ต้องไปดูที่ว่าลูกน้องที่กระทำอย่างนั้นเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่
วัน
ในมุมการเมืองไง
ครับวันที่ไปนี่นะฮะ
อืม
วันที่30ก็ไม่ใช่ความลับอะไร
ครับ
ก็ ท่านณัฐวุฒิกับพล จตุพรก็พูด
อาจารย์บอก
อ่า
ทั่วไปว่าจะไปดู
อืม
ว่าเอ๊ะมีข่าวทุจริตเนี่ย ไปดูซิว่ามันเป็นยังไง
อ่า
ก็เขาก็ได้เอกสารข้อมูลพอสมควรก็บอกอยากไปดู
อืม
ไอ้ตรวจสอบมันก็คงไม่ตรวจสอบไม่ได้หรอกเพราะเอกสารมันอยู่ที่กองทัพบก
ครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าเป็นสิทธิที่เขาจะไปดู
อืม
เพียงแต่ว่าบังเอิญนัดกลุ่ม เข้าใจว่าทางฝ่ายความมั่นคงก็มองว่าเอ๊ะไปนัดกลุ่มมวลชนหรือเปล่าไม่มีครับ
อืม
เขาก็นัดเพื่อนๆกันคุณสมหวังบ้างคุณเจ๋งบ้างพามบ้างอะไรบ้างก็ประมาณทัก
อืม
เขาก็ไม่ได้ชุมนุมทางการเมืองอะไรจะไปกี่คนก็ไม่เป็นไร
อืมอืมอืม อ่าอ่าฮะ
วัตถุประสงค์จริงๆเนี่ยก็เท่านั้นเอง
ครับ
แต่ว่าที่ท่านวีระไปยื่นเนี่ยก็คือว่าสิทธิเสรีภาพในการเดินทางของประชาชนเนี่ย
อืม
ในการจริงๆคุณณัฐวุฒิกับคุณจตุพรก็จะไปสักการะ
อ่าฮะก็ประชาชนธรรมดาคนหนึ่ง
เรื่องนี้ที่เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นการเมืองอะไรหรอก
<laughs> อ่า อ่าฮะ
ครับ
ผมเรียนนะครับว่าคุณเสไก่อูเนี่ย
อืม
ต้องยอมรับอยู่เรื่องหนึ่งว่ากองทัพบก ต้องชี้แจง
อ่าฮะ
ต้องอธิบายถ้าอธิบายให้ชัดเจนใครจะว่าอะไร
ครับ
วันนี้ประเด็นมันไม่ได้เกิดจากกลุ่มนปช.กลุ่มเพื่อไทยกลุ่มประชาธิปัตย์
อืมฮึ
มันไม่ได้เกิดจากกลุ่มการเมือง
อืมฮึ
มันเกิดจากข้างใน
อ่าฮะ
คนที่พูดคนแรกก็ท่านอุดมเดช
อ่า
ว่ามีการหักหัวคิว
อ่าฮะ
แล้วคนที่พูดว่าไม่ใช่เรื่องรัฐบาล ก็ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านพลเอกประวิตร
ครับ อืม
คือมาจากนู่นเขาก็ถามว่าเอ๊ะไม่เกี่ยวกับรัฐบาลได้ยังไงเพราะมันใช้เงินงบประมาณ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไล่ไปไล่มามันก็จริงอย่างที่ว่าเป็นใช้เงินงบประมาณ
ครับ
ความจริงถ้าตรวจสอบแต่ต้น
อืม
ผมว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีปัญหาเลย
อืม
แล้วเรื่องนี้มันอ่อนไหวตรงที่เป็นบูรพกษัตริย์
ครับ
ที่พี่น้องชาวไทยเคารพนับถืออย่างเงี้ย
อืม
มันอ่อนไหวครับ
ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมอยู่แล้ว
อ่อนไหวพอมันมีปัญหาทางเขาเข้าใจว่าทุจริต
<laughs> เออ ครับ
เขาเข้าใจไปอย่างนั้น
อืม
เราก็ชี้แจงสิครับ
อืม
ก็ชี้แจงสิก็ฝากเรียนไปยังปปชด้วย
อืม
ไม่รู้ไปตรวจสอบตรงไหนบอกยังไม่พบความผิด
นะฮะ
ผมว่าปปชต้องพิจารณาตัวเองด้วย ใช่ไหมครับ
คือการไม่พบเนี่ยผมมองมุมอยู่นะมุมที่ออกมายอมรับในประเด็นการเรียกค่าหัวคิว คือความผิดเนี่ย มันเกิดขึ้นจากการเรียกและการรู้ว่าเรียกแล้ว ถามว่าการเรียกและการรู้ว่าเรียกณขณะนั้นเนี่ยคนที่มีอำนาจเกี่ยวข้องคุณได้สั่งการอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างหรือเปล่า
ใช่
เมื่อรู้ว่าเรียก
ครับ
ตัวเองจะรับหรือไม่รับจะเอาไปบริจาคยังไงก็แล้วแต่แต่กระบวนการความผิดมันเกิดขึ้นว่ามีการเรียก
ถูกต้อง
เมื่อมีการเรียกมีมาตรการในการระงับการเรียกยังไงมีมาตรการดำเนินคดีหรือดำเนินการกับผู้เรียกยังไงบ้างตัวเองไม่รับไม่เป็นไร นะหรือรับแล้วบริจาคก็ความผิดมันเกิดแล้วถ้ารับแล้วบริจาคยิ่งเกิดเลย
ก็ต้องไปจัดการนะ
นะ ถูกคือมาตรการตรงนั้นเนี่ยก็ต้องแสดงออกเห็นว่าเฮ้ยผมไม่ได้ส่งเสริมให้มีการเรียกนะ แต่คุณเรียกกันมาผมไม่ได้รู้นะเมื่อคุณเรียกคุณต้องผิดนะคือสิ่งเหล่านี้คือกำลัง
ครับ
มีการทวงถามจากสังคมว่า ไอ้เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะจบยังไง ถูกไหมฮะและนี่ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของการตรวจสอบในระบบ
ครับ เรื่องนี้มันง่ายนิดเดียว
นะ
คือต้องแยกกันสองสามประเภท
ครับ
ประเภทที่หนึ่งเงินบริจาค
ครับ
สองเงินงบกลาง60กว่าล้าน
อ่าฮะ
สามผู้รับจ้าง
ครับ
หากสามส่วนเนี่ย นี่ง่ายนิดเดียว
อืม
นะครับ เงินบริจาคเงินเท่าไหร่
ครับ
แล้วในส่วนเงินงบประมาณรู้แล้วว่า60กว่าล้าน
อ่าฮะ
แล้วผู้รับจ้างน่ะจ้างเท่าไหร่
อ่าฮะ
นะครับแล้วตอนหลังเนี่ยผู้รับจ้างบอกบริจาค
ครับ
ส่วนเกินนั้นน่ะ เนี่ย
อือฮึ
หากเอาสามมุมเนี่ยมาจับกันได้เลย
คือเรียนอาจารย์จำนงท่านอำนวย
ครับ
อ่า
อย่างที่ท่านอำนวยพูดมันง่ายนิดเดียว
ครับ
อ่า
มันมีที่มาที่ไป
ง่ายนิดเดียว ครับ
เรื่องนี้มันไม่ใช่ไสยศาสตร์มันไม่ได้เสกมา
ครับ
ครับ
ไม่ใช่นั่งภาวนาแล้วปุ๊บมันเกิดขึ้น
อ่าฮะ
มันเป็นวิทยาศาสตร์
ครับ
อือฮึ
มันมีแบบมีแปลนมีที่มาที่ไปหมด
ใช่
ครับ
แล้วตอนหลังก็บอกกสทช.จ่ายไปอีก88ล้าน
อือฮึ
ไอ้เงินบริจาคนี่ไปไล่ให้ดีนะมันเงินใครบ้าง
อือฮึ
ครับ
มันเงินใครบ้างเพราะนั้นเอาให้ชัดผมรู้อยู่ว่าบางอันเป็นเงินหลวงมาเพราะนั้นมันมีเรื่องหนึ่งที่ไปจับโทษที่ไปจับ
อืม อ่าก็ อ่าฮะ อ่า
ที่ไปควบคุมตัวไม่ถึงขนาดจับ
ครับ
ทางสองแกนนำเนี่ย ผมว่าความจริงวันนั้นถ้าปล่อยไปปกติก็ไม่เป็นไรหรอก
อ่าฮะ
ก็ไม่เท่าไหร่
ครับ
อ่าฮะ
ก็ถือว่าเป็นธรรมดาเขาก็จะไปแล้วก็กลับแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่สบายใจผมเห็น ผมก็คุยกับคุณณัฐวุฒิหลังจากที่ ออกมาคืนนั้นเที่ยงก็เจอกัน ท่านไม่ได้ตกอกตกใจอะไรหรอกไปก็ไปธรรมดาให้ความร่วมมือเต็มที่
ครับ
กับฝ่ายความมั่นคงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่สบายใจก็คือว่าการไปควบคุมตัวที่บ้าน
อืม
แล้วก็คนอยู่บ้านก็มีแม่บ้าน
อืม
มีภรรยามีลูกเล็กๆ2 คนเนี่ย
อืม
ก็ไม่อยากให้บรรยากาศเป็นอย่างนั้น
อืมอืมอืม
ก็ขอไปยังฝ่ายความมั่นคงนะครับ
อืม
คือ 2-3 เดือนมาแล้ว
อืม
อันนี้เท่ากับไม่ปล่อยนะฮะ
อืม
ผมเรียนว่าเท่ากับไม่ปล่อย
อืม
อยากให้บรรยากาศมันอยู่ด้วยกันอย่างสบายๆรับรองว่าสิ่งที่ทำมาปีครึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
ครับ
ก็ให้แสดงความคิดเห็นบ้าง
อืม
แล้วมาซ้ำเมื่อวันก่อนก็ขอเล่านิดนึงว่า
อ่า
ผมเองก็ไม่สบายใจที่พระเดชพระคุณท่านพระ
ครับ
เมธีธรรมจารย์
อ่า
รองอธิการมจร
ครับ
ถูกกรมนเชิญไป คล้ายๆเหมือนปรับทัศนคติ
นะฮะเชิญเชิญเชิญเลยนิมนต์
ก็บอกว่า นิมนต์นะนิมนต์ <laughs> นิมนต์นะนี่ไม่ได้บวชบังเอิญ
<laughs> ไม่เขาอาจจะเชิญก็ได้นะ
นิมนต์ไปที่กรมนสวนลื่น
ครับ
เออ
ก็ได้ข่าวก็ความจริงผมกับท่านพระอาจารย์ก็ผมก็กราบท่านอยู่บ่อยถาเจอท่านไปอุบลก็กราบท่านเป็นคนละเอียด
ครั้บ อืม
ท่านก็แสดงความคิดเห็นในการที่จะ ปกป้องพุทธศาสนา
อืม
ปรากฏว่าถูกข้อหาทำนองว่าไปยุยงปลุกปั่นกลัวเกิดการแตกแยก
ครับ
ก็นิมนต์ท่านไปหลายชั่วโมง
อืม
ก็กลับออกมาผมเองก็ยังไม่ได้พบท่านแต่ ก็คงแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเห็นว่าการนิมนต์พระไปลักษณะนั้นภาพมันออกมาไม่ดี
ครับ
ก่อนไปอะไรไปท่านไปพบที่วัดก็ได้ครับ
อืม
จริงไหมฮะ
ครับ
ท่านอยากจะได้อะไรท่านอยากจะได้ข้อมูลอะไรผมว่าฝ่ายความมั่นคงควรจะนุ่มนวลกว่านี้
ครับ
อืมเขาเป็นพระนี่เป็นที่เคารพ
ไปพบท่าน ท่านก็เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุ
นับถือ อืม
ท่านก็ไม่หนีไปไหนหรอก
ครับ
ปกติท่านก็เป็นไปเยี่ยมพระธรรมทูตบ้างอะไรบ้างที่ต่างประเทศก็ธรรมดาอย่างนี้ไม่อยากให้เกิด
ครับ
อืม
เพราะว่าพระอีกรูปนี่ไปยื่นนู่นยื่นนี่แม้กระทั่งยื่นรองเท้าให้พระ
ครับ
นะฮะ
ชั้นผู้ใหญ่ก็มี
ครับ
ไปสถานทูต
ไม่ไปสถานทูตไปยื่นทุกเรื่องไอ้อย่างนั้นไม่กลัวการแตกแยกหรอกครับ
นะฮะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้เห็นว่ามันบางเรื่องสำหรับพระสงฆ์องค์เจ้า ก็ให้นุ่มนวลหน่อย
อืม
คือมันต้องใช้คำว่าควรไม่ควร
ใช่ใช่
ถูกถูก
คือต้องใช้คำว่าควรไม่ควรเนี่ยเป็นเรื่องหลักของ
ครับ
สิทธิมนุษยชนนะครับคือคนเราเนี่ยต้องใช้สิทธิตรงนี้
อืมอืม ครับ
คือคำว่าควรไม่ควรเนี่ยโดยเฉพาะอย่างเรื่องพระเนี่ยเราไปกราบนมัสการท่านก็ได้ใช่ไหมให้ท่าน
อืม
ได้ได้
ถูกถูก
อยู่ที่วัดแล้วไป
ครับ
ถูกปรึกษาหารือก็ได้ที่วัดเลยอย่าไป
แล้ว ปรึกษาเลย
ท่านไม่ไป
นั่นเหมาะสม
เชิญไป
ไหนหรอก
อย่าไปเชิญอย่าไป
คือ
นี่เอาท่านไป
นิมนต์อย่างนั้น
เชิญมาไม่ม
สวนลื่นผมมองว่าภาพมันไม่ดี
ี คือสงฆ์เนี่ยถือว่าเป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องประชาชนส่วนนั้นห่มพระเหลืองเนี่ยเรายังไงเราก็ต้องเคารพใช่
ครับ
ใช่
ไหม
ครับ
ใช่
คือเราต้องไปหา
อืม
ไม่มีที่ไหนไม่มีในประเทศไทยไม่ได้ยินไปเชิญพระมาที่บ้าน
เออฮะ
นะครับต้องไปนิมนต์นะ
ต้องไปนิมนต์
ต้องไปนิมนต์
ต้องไปนิมนต์ต้องมีขันธ์ห้า
คือนิมนต์มาเพื่อ
กิจของสงฆ์
ลักษณะทางศาสนาของสงฆ์และ
กิจของสงฆ์
เราต้องทำต้องไปนิมนต์ต้องแต่งตั้งขันธ์ห้าไปนะ
ศาสนา ถูก
ใช่ซ้ำ
ทำหลักแล้วเนี่ยดอกไม้ธูปเทียนไปนิมนต์นะครับต้องใช้ขันธ์ห้าไป
ถูก นะฮะ คือจริงๆเนี่ยพระเนี่ยท่านมีศีลอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ศีลห้าศีลแปดเนี่ยนะครับผมว่าโอกาสที่ท่านจะไป โกหกมดเท็จเนี่ยก็ต้องไปดูในเรื่องพระธรรมวินัย
ใช่
แต่ไม่ใช่มาปรับทัศนคติในเชิงฆราวาสเนี่ย
ครับครับ คือบางครั้งคนคิดจะรักษาอำนาจเนี่ยหากรักษาที่ไม่ถูกต้องเนี่ยผมว่ามันผิดตามประเพณีไทยแล้วเนี่ยมันอยู่ยาก
อ่าอ่าฮะ
คือการรักษาอำนาจเนี่ยมันลำบากนะ
ครับ
คือรักษาต้องมีคุณธรรม
อือฮึ
เรื่องคุณธรรมเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
นะครับโดยเฉพาะผู้นำประเทศต้องเป็นผู้นำที่ดีของสังคมเป็นผู้นำทุกอย่าง
มี
ในสายตาของคนทั้งโลกหรือแต่ประเทศไทยเนี่ย
อือฮึ ครับ ครับ
คือเรื่องผู้นำเนี่ย จะทำยังไงให้เป็นผู้นำได้จะทำให้คนอื่นตามเรายังไง
ครับ
นี่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องผู้นำสำคัญนะ
ผมห่วงอย่างนี้
ครับ
คือบางทีเราอาจจะคิดว่าอยากจะแก้หรือระแวงหรือระวังหรือป้องกัน แต่ว่าเราครับลืมนึกไปถึงว่าบางอย่างมันเป็นหลักความรู้สึกซึ่งมันแก้อย่างนี้มันไม่ใช่มันเป็นการสร้าง
ใช่ใช่
คือแทนที่จะคิดว่าไอ้มุมอย่างเงี้ยคือการสกัดกั้นเมื่ออะไรบางอย่าง
ครับ
แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยคนเขาฟังอย่างเอาง่ายๆไม่ต้องมากอะเราฟังมันความรู้สึกมันกระเทือนใจ
อ่ามันสะเทือนใจ
ครับ
แล้วหลายคนที่ฟังอยู่เขาจะไม่กระเทือนใจอยู่เพราะว่าพระเนี่ยกับศาสนาพุทธเนี่ยใช่ไหมมันมีความสำคัญขนาดไหนเราก็ไม่ต้องอธิบายถูกไหมล่ะ
ครับ ต้องทุกคนต้องยึดหลักศีลห้า
ครับ
อ่า
นะครับโดยเฉพาะไปที่ไหนก็ต้องรับศีลกันทั้งนั้นนะ
อืม
ผม
นะฮะ
ครับ
ก็ตามข่าวใน Facebook ท่าน
ครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นคนที่ติดตามผลงานท่านอยู่
ครับ
ก็ท่านก็แสดงความคิดเห็นในเรื่องพุทธศาสนา
ฮะ
ครับ
ซึ่งบางทีความคิดท่านก็ไม่ได้ไปเข้าข้างใครหรอกฮะ
ครับ
ท่านก็คิดว่าพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้แหละ
อ่าฮะ
ดำเนินการอย่างนี้
ก็สอนตั้งหลักความเป็นจริงนะจริงๆอ่ะ
สอนตามหลักความ
ครับ
อะไรถูกอะไรผิดก็
เป็นจริง
ครับ
ต้องว่าพระต้องอย่างนั้นนะ
คือศีลห้านะ
นะฮะ
พระก็ต้องว่าตามศีลห้าใช่ไหม
ก็
นะฮะ
ครับ
เรื่องราชภัฏนี่ผมว่ายังจะต้องยาว
ครับ
ถ้าตราบใดที่รัฐบาลไม่ตัดสินใจ
ผมว่า ราช อ่าฮะราชภัฏเนี่ย รู้สึกสร้างอารมณ์ ไม่ค่อยจะ happy สำหรับท่านนายกอยู่พอสมควรพูดตรงๆนะเพราะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะมากวนอารมณ์เป็นนักข่าวก็ถาม
ครับครับ
นะครับ ประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นที่เขาบอกว่ามันก็ต้องว่ากันไปอย่างกรณีที่ความรับผิดชอบ ของรัฐมนตรีช่วยกลาโหม
ครับ
นะครับสังคมก็มักจะถามว่าจะรับผิดชอบอย่างไรท่านนายกก็จะบอกว่าเอาอะไรก็ยังไม่ผิดนี่นะ แล้วก็ว่ากันไปทีละตอนสิแล้วจะรับผิดชอบตรงไหนอะไรทำนองเนี้ยแต่ในมุมของผมผมมองว่า คือเขาไม่ได้มองว่าผิดหรือถูกแต่ปัญหาก็คือคนใกล้ชิดของรัฐมนตรีช่วยเนี่ยไปกระทำความผิดหรือถูกกล่าวหากระทำผิดขั้นร้ายแรง
ครับ
112
112ด้วย
ถูกไหมฮะและคนที่เป็นอดีต ผู้บังคับบัญชา นะครับมีความรับผิดชอบกันผมว่ามุมนี้ต่างหากที่เขาสนใจแต่ว่าก็จะสะกิดท่านนายกร่างลามมาถึง
ครับ
<laughs> ลักษณะบอกว่าเอาคุณจะมาจี้เรื่องราชภัฏผมทำไม ทำไมไม่จี้เรื่องจำนำข้าวมั่งอะไรต่างเงี้ย
อ๋อ
คือ คือเรื่องนี้
ท่านนายกพูดเองนะ
ครับ
<laughs> นายกพูดเองผมชอบดูข่าว
คือเรื่องนี้เนี่ยครับผมว่าผิดถูกเนี่ยไม่มีใครรู้เท่าตัวเองอะ
<laughs> นะฮะ
คือหากทุกคนรู้ว่าตัวเองผิดต้องรู้จักว่าตัวผิดเนี่ย
ครับ
คือไม่มีใครรู้เท่าตัวเอง
ฮะ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานเรื่องราชภัฏเนี่ยผมว่า
ครับ
ทุกคนรู้ตัวเองว่าผิดหรือถูกรู้ตรงนั้นนะหากยอมรับผิดก็ต้องยอมรับหากว่าจะดันตัวหลังผมว่ามันอยู่ที่ตัวเองอะนะครับไม่ให้คนอื่นมาตอบอะต้องตัวเองตอบตัวเอง
นะฮะ นะฮะ ครับ
ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกต้อง ที่ชัดตรงเรื่องนี้เท่านั้น
อ่ะ มุมราชภัฏกับมุมข้าวเป็นยังไง
ผมว่าท่านนาย
ที่นายกเปรียบเทียบถึงเนี่ย
กเปรียบเทียบเนี่ยถูกเป็นบางส่วน
นะฮะ
ว่าทำไมไม่ไปเร่งรัดเรื่องจำนำข้าว
ครับ
เรียนท่านนายกนะท่านงานเยอะอาจจะลืมไป
นะฮะ
อาจารย์วิษณุเร่งรัดทุกวัน
อ๋อมีคนเลขอยู่แล้ว
ครับ
มีคนเร่งอยู่แล้วครับ
ครับ
และที่สำคัญนะครับ ท่านนายกไปตามเรื่องประมูลข้าว
อืม
เมื่อวันที่1เนี่ยเปิดโกดังประมูลเนี่ยผมคัดค้านมาตลอด
ครับ
เรื่องการประมูลข้าวเนี่ยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าไปกำหนดให้เฉพาะภาคอุตสาหกรรมนิติบุคคลที่เป็นอุตสาหกรรมเท่านั้นเอง
นะฮะ
แล้วข้าวเนี่ย ผมก็ดูข่าวยังไงไปเปิด search ตรงกระทรวงพาณิชย์ ก็ไม่เห็นว่าตั้งราคากลางปรากฏว่าสู้กันไปสู้กันมา13เจ้า ราคาต่ำสุดอยู่ที่5 บาท 20 5 บาท
อ่า
10 ตังค์น่ะราคาสูงสุดประมาณ5 บาท 40 แปลว่าตันละ
ครับ นะฮะ
5,000 ขายไป 37,214 ตัน
นะฮะ
ก็แปลว่าก็แปลว่า 33,000 กว่ากระสอบมั้งไอ้
ครับ
ฮะ
300,000 กระสอบ
ครับ
อืม
เป็นเงินไม่จำไม่ได้ฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าประมูลท่ามกลางสมาคม
กระสอบละ100 โล ครับ
surveyor เขาคัดค้าน เขาว่าข้าวเขาไม่เสีย
อืม ครับ
ครับ
นะครับโกดังเขาก็คัดค้าน
อืม
แต่ว่าผมก็ตามข่าวเรื่องนี้เอาละประมูลก็ประมูลเดี๋ยวเราพูดมากเดี๋ยวจะหาว่าพวกเราเนี่ยไปกันการประมูลข้าว
ครับ
ผมนี่อยากให้ประมูล
นะฮะ
เพราะว่าจะต้องไม่ต้องเสียจ่ายไก่ค่าโกดัง
ครับ
ครับ
ค่าดูแลรักษาเดือนหนึ่งตั้ง 1,700 ล้านจริงๆต้องประมูลมาก่อนนี้
นะฮะ
มาประมูลตอนที่ประกาศม
ครับ
.44 ก็แปลว่าอะไรล่ะแปลว่าประมูลยังไงก็ได้
อืม
จริงๆเรื่องนี้นะครับถ้าจะให้โปร่งใสจริงๆเนี่ยท่านนายกไปจัดการเรื่องประมูลต้องโปร่งใสอย่าไปจำกัดภาคอุตสาหกรรม
อืม อืม
เพราะเขายืนยันว่าข้าวเนี่ยมันดีอยู่ 5-60%
นะฮะ
นี่เขายืนยันนะฝ่ายราชการแต่เจ้าของโกดังเขายืนยันว่าข้าวเขาไม่เสีย
ครับ
แล้วไปประมูลทำภาคอุตสาหกรรมทำปุ๋ยทำเอทานอลทำอะไรเนี่ย
นะฮะ
ทำไมไม่เปิดประมูลทุกนิติบุคคล
ครับ
นะฮะ
ให้ภาคประชาชน
ถูกต้องไอ้
ครับ
อืม
บริษัทนิติบุคคลลงสีผู้การส่งออกประมูลได้เลย
ครับ
นะฮะ
เพราะเราเคยประมูลข้าวลักษณะนี้เนี่ยเมื่อปี54เนี่ย
ครับ
เราประมูลได้9 บาทกว่า
อืม
9 บาท 60 9 บาท 70 2 ล้านกว่าตัน
ครับ
อันนี้ประมูลนำร่องแล้วท่านจะเปิดอีกท่านยืนยันแต่บังเอิญนะฮะ ท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ นะปลัดกระทรวงพาณิชย์ ก็มาอธิบายว่าเรื่องประมูลข้าวนี้โปร่งใส การข้าวเสียข้าวอะไรต่างๆเราได้แจ้งดำเนินคดีตามขั้นตอนให้ตำรวจทำคดีเสร็จ
ครับ
แจ้งผู้เสียหายแจ้งอะไรทั้ง surveyor ทั้งเจ้าของโกดังแจ้งเสร็จแล้วถึงมาประมูล
นะฮะ
แปลว่า อย่างที่เราพูดไงสุดท้ายเวลาเสียหายมีคนรับผิดชอบ
อืม
ท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์เนี่ยคุณสุคนที่พูดช้าไปหน่อย
นะฮะ
เราพูดตลอดว่าท่านอำนวยก็พูด
ครับ
นะฮะ
ท่าน อาจารย์จำนงก็พูดใน
ครับ
ครับ
รายการนี้บ่อยว่า
ครับ
เรื่องข้าวเสื่อมข้าวเสียเนี่ยมันไม่ไปไหน
อ่าฮะ
สุดท้ายก็ต้องไปไล่เบี้ยเอากับเจ้าของโกดังมันเสียเพราะอะไร
ครับ
อ่าฮะ
surveyor ตรวจสอบอย่างไงมันมีผู้รับผิดชอบแต่นี่ผมไม่ได้พูดเองด้วยนะ
อ่า อืมฮึ
ข่าวนี้ไป search จากกระทรวงพาณิชย์ ปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นคนพูด
อืมฮึ
เมื่อวานผมก็ไปให้สัมภาษณ์ข่าวว่าเห็นไหมล่ะ เราพูดสู้กันมาเกือบตาย
ครับ
ว่าข้าวเสียข้าวเสื่อมคุณวรงค์ไปไหนอ่ะ
อืมฮึ
พอสุดท้ายปลัดพาณิชย์บอกว่าที่เอามาขายนี่ถูกต้องหมดอันไหนที่เสียก็ให้ตำรวจดำเนินคดีไปแจ้งเจ้า
อืม ครับ
surveyor ไปแจ้งเจ้าของโกดังเสียเพราะอะไรก็ไปไล่เบี้ยกัน
ครับ
แปลว่าเสียแล้วมีคนรับผิดชอบ
อืมฮึ
แต่สิ่งหนึ่งโอเคล่ะตรงนั้นพูดช้าไปแต่ไม่เป็นไร
อืม อืมฮึ
แกพูดไปแล้ว
ครับ
แล้วเราก็ให้สื่อเรื่องนี้ไปแล้วว่าเรียนพี่น้องประชาชนว่าสิ่งที่พวกเราพรรคเพื่อไทยด้วย
ครับ
ได้พูดกันว่าเวลาข้าวเสื่อมข้าวเสียไม่ใช่มาพูดเปล่าเปล่าเปล่าแบบคนบางคนของปชปเนี่ย
อืมฮึ
ครับ
วันนี้มันมีหลักฐานแล้ว
อืม
โดยปลัดกระทรวงพาณิชย์พูดเอง
อืมฮึ
นะครับเพราะนั้นเรื่องข้าวเนี่ยเรียนท่านนายกนะครับว่า ไม่ใช่ว่าไม่จัดการเพียงแต่ว่าเรายื่นเอกสารเพิ่มเติมทุกอย่างเรียกพยานยังไม่ครบ
ครับ
ท่านวิษณุท่านขยายเวลาจะฟ้องทางปกครองไปอีก30วัน
ครับ
ครับ
มันก็ต้องดำเนินการไปกติกาท่านนายกจะตกใจเลยครับ
อืม
เพราะว่าคดีนี้มันอยู่ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาอยู่แล้ว
อ่าฮะ
นะครับ
คือผมมองมุมอย่างนี้คือข้อเท็จจริงเนี่ยมันต่างกันเยอะ คือถ้าจริงเรื่องข้าวเนี่ยมันทั้งประเทศนะ
ครับ
และบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันเยอะมาก
เยอะมาก
การไปเร่งในเรื่องอย่างนี้เนี่ยแล้วก็เรื่องสำคัญก็คือมันเป็นเรื่องนโยบายของรัฐบาลที่ผ่านสภา
ใช่
ผ่านความเห็นชอบของสภาโดยเสียงส่วนใหญ่ แล้ววิธีการที่จะไปเร่งเนี่ยผมว่ามันจะผิดปกติ
เอกสารมันเยอะครับ
มันจะเยอะ
มันหลาย
อันนี้ต้องให้โอกาสกันและสำคัญก็คือว่าเจตนาแต่แรกเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะ
ใช่
ครับ
คือเจตนาเรื่องข้าวเป็นเรื่องของดำเนินตามนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาอันนี้ผมเป็นคนกลางนะผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคอะไรทั้งสิ้นนะคือแถลงต่อรัฐสภาแล้วรัฐบาลก็ทำหน้าที่ตามนโยบายที่ได้แถลงต่อและให้สัญญากับประชาชนไว้ แล้วต่อมามีกระบวนการที่อย่างที่ว่าเนี่ยก็มีการตรวจสอบ เมื่อตรวจสอบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีเจตนาทุจริต ต้องให้โอกาสคนที่ถูกกล่าวหาอย่างชัดเจนถ้าเทียบกับราชภัฏนะครับซึ่ง
โทษครับ
ครับ
ปปช.ร้องท่านยิ่งลักษณ์ฟ้องยิ่งลักษณ์ฟ้องนายกยิ่งลักษณ์เรื่องปล่อยปละละเลยนะครับ
นะฮะ
ครับ
ก็ใช่ดิ ถูกไหมฮะ
<laughs> ใช่
ยิ่งปล่อยปละละเลยนี่ต้องให้โอกาสในการชี้แจงค่อนข้างสูง
มันต้องหาข้อมูล
ถูกว่าปล่อยปละจริงหรือไม่
คือเรื่องนี้เนี่ยมันต้องเอาคนโดยเฉพาะชาวนาเนี่ย
นะ ครับ
คือต้องเอาชาวนาทุกคนมาสอบสวนให้หมด นะครับชาวนาทั้งหมดเนี่ยที่มาจำนำข้าวกับรัฐบาล
นะฮะ ครับ
แล้วสองเจ้าของโรงสีทั้งหมดต้องมาเป็นพยานในเรื่องนี้ถึงจะถูกต้อง
ฮะ
เจ้าของ
ครับ
คือเพราะว่าเจ้าของโกดังเนี่ยเป็นคนเก็บข้าวว่า
โกดัง
ฮะ
ข้าวเสียหายอย่างไรต้องมีเจ้าของโกดังเป็นพยาน
นะฮะ ครับ
และส่วนเกษตรกรก็คือชาวนาที่ได้รับเงินจากการจำนำข้าวเนี่ยคนที่รับเงินคือชาวนาคือนายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้เคยได้รับเงินสักสลึงหนึ่ง
นะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องเอาทั้งหมดเนี่ยชาวนาทั้งหมดต้องมาสอบสวนทั้งหมด
ครับ
แล้วเจ้าของโกดังทั้งหมดมาสอบสวนแล้วที่3เซมเยอร์ต้องมาสอบสวนทั้งหมดนะครับหากทำองค์กร
นะฮะ
ถ้
3ส่วนเนี่ยมันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
าท่านอำนวยพูดเหมือนกรณีท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์พูด
ฮะ
ครับ
เขาดำเนินการไปแล้ว
ครับ
ครับ
ทีนี้ไปสื่อบางสื่อพรรคการเมือง อย่างคุณหมอวรงค์เนี่ย
ครับ
ก็มาพูดตลอดข้าวเสียข้าวเสื่อม เหมือนจะให้ไปจี้ว่ามันเสียมันเสื่อมและเสียหาย
นะฮะ ครับ
ทีนี้ผมเรียนนะครับว่าท่านนายกประยุทธ์พูดเองเดี๋ยวผมจะลืม
ครับ ครับ
ท่านนายกประยุทธ์ไปสัมภาษณ์นักข่าว นะครับนักข่าวถามว่า เรื่องราชภัฏจะรับผิดชอบยังไง
อือฮึ
นักข่าวไม่ต้อง รัฐมนตรีช่วยกลาโหมไม่ต้องรับผิดชอบเงินหลวงก็จริง63ล้าน ก็ฝ่ายปลัดบัญชีกลาโหมกรมโยธาทหารบกกรมยุทธโยธาทหารบกเป็นคนจ่ายเป็นคนออกแบบก็ไปไล่ตามคนทำนโยบายไม่ต้องรับผิดชอบ
ครับ ครับ
นักข่าวก็ถามว่าอ้าวแล้วทีนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยโครงการจำนำข้าวทำไมต้องรับผิดชอบ
นะฮะ
ท่านประยุทธ์ตอบว่าไง
อือฮึ
ไม่ต้องรับผิดชอบ
นะฮะ
คนที่รับผิดชอบนโยบายจำนำข้าวคือประธานกบข.คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ
นะฮะ ครับ
ท่านประยุทธ์พูดเองนะครับ
อ่า
เรื่องนี้นะ
แล้วทำไมต้องทำไมดำเนินคดีกับ
ท่านลืมไปหรือเปล่า
นายกยิ่งลักษณ์อ่ะ
นั่นไงนั่นไง
ครับ
คือเนี่ยคือหมายความว่าอันนี้ก็เป็นความเห็นที่มันมีข้อเท็จจริงอยู่
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นกระบวนการในความเห็นที่มีข้อเท็จจริงอยู่มันต้องให้โอกาสเขาไง
ครับ
ยิ่งโดยเฉพาะยิ่งท่านรู้ไหมคำว่าตั้งข้อหาปล่อยปละละเลยเนี่ยอยู่ดีๆท่านจะคิดเอาเองไม่ได้นะท่านต้องไปสอบสวนคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงว่านายกปล่อยปละละเลยจริงหรือไม่ ถ้าสมมุติคนนั้นเขาให้การมาบอกว่า ก็ติดตามมาโดยตลอดไม่ได้ปล่อยปละละเลยท่านจะไปตั้งข้อหาเขาไม่ได้ ไปถามท่านสมคิดซึ่งเกี่ยวข้องบางเรื่องนี้
อ่า
เป็นไงนายกปล่อยปละละเลยท่านไหม ตามสบายเลยอยากทำอะไรก็ทำอย่างนั้นหรือเปล่า
<laughs> ใช่ใช่
ท่านบอกว่าไม่ใช่ท่านก็คุมมาตามระบบสั่งระบบของราชการ
สั่งการมา
ครับ
ข้อเท็จจริงฟังได้อย่างนี้
ใช่
แล้วถามว่าจะไปส่งฟ้องนายกได้ยังไง
ครับ
ถูกไหมฮะไปสั่งฟ้องนายกได้ยังไงอันนี้ก็เป็นประเด็นที่มันจะต้องให้โอกาสเขาต้องใช้เวลาอย่างที่เราพูดกัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับเริ่มจะเป็นหวัดชิดๆฝนมาเริ่มตกนะฮะเดี๋ยวอากาศหนาวขึ้นนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ